สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาไปดูประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงทั่วโลก นั่นคือคำทำนายของบาบาวังกา หญิงตาบอดชาวบังกาเลียที่มีชื่อเสียงจากการทำนายเหตุการณ์ใหญ่ๆของโลกมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุด เธอถูกกล่าวว่าเคยทำนายไว้ว่า โลกจะเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก และหลายคนกำลังตั้งคำถามว่าคำทำนายนั้นอาจเริ่มเป็นจริงแล้วหรือไม่ บาบาวังกาเกิดในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ประเทศบังกาเลีย เธอสูญเสียการมองเห็นตั้งแต่วัยเด็ก จากเหตุพายุที่รุนแรง แต่หลังจากนั้นก็อ้างว่ามีสายตาที่สอง สามารถมองเห็นอนาคตได้ ผู้คนต่างยกย่องว่า เธอเคยทำนายเหตุการณ์ใหญ่หลายครั้ง เช่น การล่มสลายของสหภาพโซเวียต เหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ในอเมริกา รวมถึงภัยพิบัติระดับโลกหลายครั้ง ทำให้ชื่อของเธอถูกกล่าวถึงซ้ำๆทุกครั้งที่โลกเผชิญความไม่แน่นอน หนึ่งในคำพูดที่ถูกอ้างว่าเป็นของบาบาวังก้าคือ ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก โลกจะเจอความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุด ถ้าเงินของหลายประเทศจะสั่นคลอน การค้าระหว่างประเทศจะสะดุด และอาจมีบางประเทศถึงขั้นล่มสลายทางการเงิน ซึ่งถ้าเรามองมาที่สถานการณ์ปัจจุบัน คำทำนายนี้ก็ดูจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ในอีกฟากหนึ่งของโลก การเมืองสหรัฐอเมริกากำลังเขย่าเศรษฐกิจโลก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าใหม่ โดยเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และกับบางประเทศ เช่น อินเดียและบราซิล ภาษีอาจพุ่งสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เต็มๆ นี่คือสัญญาณชัดเจนของสงครามการค้ารอบใหม่ ที่อาจกระทบตั้งแต่ผู้ผลิตไปจนถึงผู้บริโภคทั่วโลก ภาษีครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในเอกสาร แต่มันส่งผลจริงต่อราคาสินค้า การลงทุนและเสถียรภาพของตลาดโลก นักลงทุนเริ่มถอนเงินออกจากตลาดเกิดใหม่ ค่าเงินของหลายประเทศอ่อนค่าลงทันที ขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกก็สั่นไหว ภาพนี้เองที่ทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าคำทำนายของบาบาวังกาอาจไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าลึกลับ แต่กำลังสะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า
การขึ้นภาษีครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในเอกสาร แต่มันส่งผลจริงต่อราคาสินค้า การลงทุน และเสถียรภาพของตลาดโลก นักลงทุนเริ่มถอนเงินออกจากตลาดเกิดใหม่ ค่าเงินของหลายประเทศอ่อนค่าลงทันที ขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกก็สั่นไหว ภาพนี้เองที่ทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าคำทำนายของบาบ้าแวงกาอาจไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าลึกลับ แต่กำลังสะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งครับ ผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่าคำทำนายของ Baba Vanga มักถูกตีความภายหลัง เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแล้ว ผู้คนจึงหยิบมาผูกโยง เหมือนเป็นคำทำนายที่ย้อนกลับไปทำให้ตรงเสมอ ดังนั้น สิ่งที่ควรถามไม่ใช่ว่า Baba Vanga พูดถูกหรือไม่ แต่คือเราจะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังมาถึงได้อย่างไร ผลกระทบที่ทุกคนต้องจับตา ถ้าวิกฤตนี้ทวีความรุนแรงจริง สิ่งแรกที่จะได้รับผลกระทบคือราคาสินค้าพื้นฐาน น้ำมัน อาหาร ไปจนถึงเทคโนโลยี ราคาจะพุ่งสูงขึ้น เศรษฐกิจของประเทศเล็กๆ จะถูกบีบหนัก ค่าเงินผันผวน นักลงทุนเสียความมั่นใจ แม้แต่คริปโตเคอเรนซีที่หลายคนมองว่าเป็นทางรอด ก็อาจเผชิญความผันผวนรุนแรงไม่แพ้กัน กล่าวได้ว่าไม่มีใครรอดพ้นจากแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ สุดท้ายแล้วคำทำนายของ Baba Vanga อาจเป็นเพียงเรื่องเล่า หรืออาจกำลังเป็นจริงทีละขั้น แต่สิ่งที่แน่นอนคือ โลกกำลังเผชิญความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อในคำทำนาย เราทุกคนต่างต้องเตรียมรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอน และคำถามสำคัญที่สุดก็คือ คุณพร้อมแล้วหรือยัง